อ่าสวัสดีครับนี่ครับเริ่มจากเมื่อวานที่ว่าเราเริ่มเพิ่มความชื้นกันแล้ว ตอนนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูว่าเมื่ออัลตราโซนิกทำความชื้นไปถึงที่ อ่าเราเซ็นเซอร์ที่เราตั้งไว้ อันนี้ผมสมมติไว้ตอนที่ตอนนี้เป็นความชื้นที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ อ่าอันนี้เพื่อจะได้ไวในการ เห็นผลของเซ็นเซอร์นะครับ นะครับสักครู่นะครับ พอความชื้นถึง เจ็ดสิบห้า ตัว อัลตราโซนิกก็จะหยุดทำงานเพื่อ เซ็นเซอร์ก็จะตัดการทำงานโดยการตัดไฟที่จะจ่ายให้ตัวเครื่องอัลตราโซนิกนะครับ นี่อันนี้คือกรณีที่ความชื้นไม่เกิน ที่กำหนดมาคือถ้าอัลตราโซนิก หยุดทำงานแล้วความชื้นก็จะ reference กันอยู่ที่ห้า อันนี้ก็จะทำการลดความชื้นเองโดยอัตโนมัติของ สภาพอากาศภายในห้องอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดความชื้นมันเกิน เดี๋ยวผมจะสาธิตการทำความชื้นให้เกินแล้ว work ที่สองจะทำงานโดยการพัดลมตัวนี้ ดูดความชื้นออกช่วยดูดความชื้นออกภายในอาคารหรือว่าสถานที่ที่คุณติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้นะครับ จะเห็นว่าความชื้นเกินขึ้นมาจากเดิม อยู่ที่ เก้าสิบห้า อันนี้คือเกินจากที่เราตั้ง reference มันไว้อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการที่สอนการตั้งค่าไปแล้วในครั้งแรกนะครับ ตัวพัดลมก็เราจะเสียบไว้ที่ work ที่สองของช่องนี้ นี่นะครับ เอาซูมเข้ามาหน่อยไม่เห็น นี่ครับ work ที่สอง อ่าครับ พัดลมก็จะทำการ ระบายความชื้นจนความชื้นถึงที่เราตั้งไว้ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะตัดการทำงานหรือตัดไฟของพัดลมที่เราใช้ระบายความชื้นออกภายในอาคาร หรือว่าสถานที่ที่ติดตั้งไว้ครับนะครับ แล้วพอความชื้นลงไปถึงจุดที่เรากำหนด ไว้ เจ็ดสิบ กับ เจ็ดสิบห้า คือตอนนี้เราตั้งไว้ เจ็ดสิบห้า ข้างบนคือความชื้นตอนนี้ เจ็ดสิบ แต่ถ้ามันลงไปถึง หกสิบห้า หรือ หกสิบ ตัว อัลตราโซนิกก็จะทำงาน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำงาน ทำให้เซ็นเซอร์ จับความชื้นได้ต่ำกว่าที่เรากำหนดไว้นะครับ นี่ครับ พอความชื้นถึง เจ็ดสิบ ตัวอัลตราโซนิกก็จะทำงาน นี่ครับ นี่การทำงานของ อันนี้คือการทำงานของเซ็นเซอร์วัดความชื้นของ บริษัท suncool Technology System ครับ ขอบคุณครับ